ฮัลโหลสวัสดีครับทุกคนครับ วันนี้ผมจะพาทุกคนไปเล่นสเก็ตบอร์ดกับ Jaws Gaming กัน ถ้าพร้อมแล้วก็ ไปกันเลยฮะ ผมไปดูคลิปหนึ่งมาที่แบบ เด็กสเก็ตมันมีท่าหนึ่งไว้ที่แบบไต่กำแพงอะไรเงี้ย เราลองดูฮะ ได้ไหม ไม่ได้วะ ไต่กำแพงบางทีมันอาจจะยากไปฮะ ลอง basic ง่ายๆ โดดลงเนินนี่ก่อน ได้ไหมเล่นท่าสักท่าหนึ่ง เออ360ชูวิทว่ะท่าเหี้ยอะไรวะชูวิทผมว่าผมพอตัวระดับหนึ่งแล้วท่าเมื่อกี้มัน basic ไปขอราวนี้ แบบเท่ๆ แบบ เท่ๆ ไอ้ท่าที่พวกเก่งๆ มันใช้กันกดยังไงกันวะ เอ้ย โอ้โห โดดได้สูงขนาดนี้เลยเหรอ โอ้โห สูงมากเลยนะเมื่อกี้ ใช่เหรอวะ เด็กสเก็ตมันโดดกันสูงขนาดนี้เหรอในชีวิตจริงอะนะ จริงดิ โอ้ผมว่าไอ้ map นี้มันไม่ค่อยมีอะไรให้เล่นมากเท่าไหร่ลองไปลอง map อื่นดูฮะ map เฮ้ยเฮ้ย map นี้น่าสนใจอยู่นะ ยังไงวะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยแม่งดู โอ้โห แม่งมันเลยอย่างเงี้ย เอาดิ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว ตอนนี้แบบ กดท่าอะไรยังไม่เป็นเท่าไหร่อ่ะ เดี๋ยว ขอลองก่อน ขอลองสักพักหนึ่งก่อน เออ โอ้โห แม่งเป็นล้านเลยอ่ะ ดู โอ้ย มันละทีนี้ ขอโดดเท่ๆก่อน เฮ้ย ยังไงวะ เฮ้ยเฮ้ย โอ้โห เฮ้ย อย่างเท่ เฮ้ย อันนี้ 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 เอ้า กดท่าไงวะ เอ้า งงอ่ะ เฮ้ย ตรงขึ้นน่ะ มันกดท่ายังไงวะ อยากกดได้ว่ะ คงเท่น่าดูเลยอะยังไงอะ หมุน หมุน เอ้า ไม่ได้อะ เอ้าเดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ย เราอ๋อแล้วได้เหรอ อ๋อ แล้วไปไหนได้อะ ไปได้เรื่อยๆอย่างนี้เลยเหรอ อ๋อ ยังไงของมันวะ อ๋อ อ๋อ โอ้เฮ้ยรอบนี้ลองกดแบบมั่วๆเดาๆไปดูว่าแบบมันจะติดสักท่าไหมวะ ลองดูฮะ ขึ้นมาแล้ว มา เฮ้ย ยังไง โอ้เอ้าหมุนหมุนโอ้โห นิดนึงนิดนึง เฮ้ย ได้นิดนึงนะเมื่อกี้แม่งมีหมุนแบบ frontside 360เฮ้ยแม่งชื่อท่าแม่งมีชื่อท่าให้กูด้วย สุดยอด รอบนี้ผมว่าผมต้องได้ท่าเท่ๆแน่เลย กดมั่วๆเดาๆไปดูนะ จะได้สักท่าไหม ไป ไปไหน โอ้โหมันไปสักไกลเลย เดี๋ยวมาลองโดดดูก่อนนะว่าแบบกดตัวไหน กด อ๋อโอเค กด2ปุ่ม มันจะกระโดด โอเค ถ้า kickflip อะไรเนี่ย โอเคฮะ ผมว่าผมได้แล้ว มั่นใจนะ มา พร้อม รอบนี้ ต้องได้สักท่าเท่ๆ แน่นอน มาเนินนี้เก็บไว้ก่อน มารอโชว์ทีเดียว รอโชว์ทีเดียวทีเดียว ตอนนี้แหละ จังหวะนี้ ไปไหนอะ หายไปเลย แม่งหลุดขอบโลกไปแล้วมั้งผมว่าผมเก่งขึ้นบ้างละจังหวะนี้เฮ้ยมาดูจังหวะนี้ยังไงหมุนหมุนหมุนแบบเท่ๆหมุนแบบเท่ๆ มีพัฒนาการแล้วเว้ย เฮ้ย น่ะ เนี่ย เฮ้ย เท่ขึ้นจริงเฮ้ยทุกคนผมว่าไอ้การไต่ราวเหล็กเหลืองๆแบบแล้วลงไปแบบเท่ๆนี่ผมว่าผมน่าจะทำได้นะดูฮะ มาลองดูไต่ราวแบบเท่ๆนะเท่ๆจังหวะ ไต่ราวนี้ไม่เคยจะได้เลยเว้ยเอาท่าที่เอายากขึ้นดีกว่ามาเลนนี้ เลนนี้มันต้องเท่มากๆแน่ๆมาพ้นไหมอุ้ยพ้นว่ะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยยังไงต่อเฮ้ยตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ได้ไหมได้ไหม มาแล้ว มันต้องอย่างนี้ดิเฮ้ย โอ้โหเก่งขึ้นเยอะเลยว่ะกูสุดยอดว่ะ เฮ้ย คนเลยมันเก่งอย่างวะเฮ้ยมันต้องลองอีกสักรอบเว้ยเดี๋ยวเขาหาว่าฟุกเว้ยมา โอ้โห ไปไกลเลยอะเฮ้ยการล้มแค่นั้นมันธรรมดาฮะมันหยุดผมไม่ได้หรอกหยุดความตั้งใจจะเป็นสุดยอดนักสเก็ตบอร์ดของโลกไม่ได้หรอกเว้ยมาเฮ้ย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 โอ้โห แม่งดูท่าแม่งก็ไม่น่ารอดแล้วอ่ะเปลี่ยนทางก่อนว่ะแม่งทางนั้นแม่งอุปสรรคอันตรายแม่งเยอะชิบหายเลยมานี่มานี่ง่ายๆชิวๆชิวๆคนเรามันจะล้มแบบเดิมๆสักกี่ครั้งกันวะเฮ้ยเพื่อนๆเราต้องรู้จักเรียนรู้จากการผิดพลาดครับโอ้โหมาอย่างหล่อรอบนี้มายังไงโดดเฮ้ยไม่ได้ไม่ได้ไม่เป็นไรเอาใหม่ทางนี้ทางนี้ทางนี้ ไม่เท่เลยจังหวะนี้ โอ้โห มาวะมา นี่ค้างก็ได้โอ้โหเป็นไงเป็นไงเก่งไหมเฮ้ย สูงกว่าเดิม ได้ไหม มันไม่สูงเท่าไหร่อันนี้อันโอ้ยมันเบาแล้วแรงมันหมดแรงมันหมดเอาใหม่เอาใหม่เร่ง speed เร่ง speed เร่ง speed อีกนิดนึง มา คนมันเท่อะน้อง นี่ไงนี่ไง ได้อีกไหม โอ้โหไปเรื่อยเลยอะจังหวะนี้จังหวะนี้ใครก็หยุดไม่อยู่แล้ว ใครก็เอาไม่ลงแล้วจังหวะนี้เฮ้ยเฮ้ย โอ้ผมไต่ไอ้ราวนี้ได้ผมน่าจะไต่ไอ้ราวเหลืองๆได้แล้วนะครับเพื่อนๆมาลองดูฮะ มาแบบเท่ๆนี่ จังหวะนี้มันต้องเท่มากแน่ๆเลย เล่นมาสักพักผมว่าฝีมือผมพอตัวแล้วนะมาลอง เอาไปเป็นฉากเปิดตัวแบบเท่ๆไว้จังหวะนี้มา